ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูของวันที่เก้านะคะ เอ้ย วันที่สิบสิ นี่เป็นงวดของวันที่สิบแต่ดูวันที่เก้าก่อน วันที่เก้านี้มาหน่อย มาหน่อยเดียวนะคะ เข้าไปที่นอยพิเศษนะหกศูนย์ เข้าตรงเลยนะคะ วันที่เก้านี้มาน้อยมากเลยมาคู่เดียว <laughs> ประหลาดเนาะ ดูนะคะ เอฟ ซี ดูนะ ดู มา มาสี่ มาสี่ มาสอง มา หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่อันนี้ยังไม่เคยหลุดนะ บางวันมาสี่คู่ บางวันมาสาม บางวันมาสอง แต่มาสี่คู่นี้มาบ่อยมากเลยนะ แต่วันที่เก้ามาหนึ่งคู่ค่ะ หกศูนย์ นะคะ โอเค มาตามต่อวันที่สิบนะ หวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะคะ แต่ยังไม่เคยหลุดนะ สิบทับเจ็ดทับหกห้าอ๋อ อันนี้จะบอกว่าของวันที่เก้านะ ที่แอดเคยบอกว่าตัวกันน่ะ บางทีอ่ะ ที่แอดจับให้ ถ้าท่านใดไม่ชอบสิบสองหางในนี้ อย่างอันนี้มาหกศูนย์ใช่ไหม สิบสองหาง บางทีตัวกันตัวเนี้ย สูตรที่หนึ่งที่จับให้เนี่ย มันไม่เข้านะคะ บางทีมันอาจจะมาเนี้ยนะ ถ้าท่านไม่ชอบในสิบสองหางที่เราจับให้ หรือตัวกันอย่างนี้ มันเป็นเพียงแนวทางนะคะ แอดจะบอกบางตัวนี้ สี่ตัวนี้สามารถมาได้นะ บางวันเคยมาถึงสองคู่นะ สี่ตัวนี้แต่มาในสองคู่ก็มี วันนี้มา มา มาอยู่ที่ตำแหน่งสองเก้าหน่อย เฉพาะกิจเข้าล่างสองเก้านะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูของวันที่ วันที่สิบนะ อธิบาย อ่ะ แปดเก้าศูนย์ เมื่อกี้วิ่งมันเข้าไหมเนี่ยดูเนี่ย วิ่งเฉพาะกิจเข้าเจ็ด เข้าหก เข้าหก อันนี้เข้าไหม สามสี่ เข้าแปด เข้าเจ็ด โอ้ เลข เลขวิ่งก็ยังเน้นสุดหนึ่งเหมือนเดิมนะ มา มาเยอะมาก น้อยที่จะหลุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ อันนี้เลขสามนะคะ นี่นะ สิบสองหางเหมือนเดิม สิบสองหาง สีนอย สีนอย บนล่างนะคะ บนล่างไปกลับนะคะ เหมือนเดิมนะ ไม่กลับตับแตกนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แต่สูตรยังไม่เคยหลุดนะ อย่างน้อยๆบางทีมาหางเดียวไม่มีหลุดค่ะ แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์นี่ตัวกันนะคะ คือมันมาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะมากี่หาง แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ากี่คู่นะคะ นะ โอเค เป็นเพียงแนวทาง ถ้าท่านใดชอบเลขวิ่งออกกำลังกายนะคะ ให้เน้นไปที่สูตรที่เขียนหนึ่งนี่สูตรที่หนึ่งวง นี่นะ สามตัวนี้ แปดเก้าศูนย์นะคะ มาแน่นอนมาเกือบทุกนอย ไม่มาบนก็มาล่างนะ มาสามตัว จะสลับกันมาอยู่นั่นแหละ เนี่ย ให้เน้นที่สูตรนี้ ถ้าจะวิ่ง เหมือนอันเนี้ย อันนี้เข้าเลขจับคู่เข้าคู่เดียวก็จริงนะ แต่เลขวิ่งมา มาเนี่ย สูตรนี้นะ เข้าที่นอยเฉพาะกิจ เข้าเจ็ดนะคะ เข้าเจ็ด แล้วทีนี้มาเข้าที่นอยพิเศษอีกเข้าหกบน เข้าเจ็ดบน หกบน แล้วก็มาเข้าที่ เอ่อ ปกติไม่เข้านะ เมื่อวานวันที่เก้านะ มาเข้าที่ วี ไอ พี นะคะ เข้าแปดบนเจ็ดล่าง เนี่ย แปดบนเจ็ดล่างให้เน้นที่สูตรเนี้ย จะได้ไม่ต้องกระจาย แต่ว่าสูตร สูตรสองนี่ก็เข้าเหมือนกันเลย อันนี้เข้าบนเข้าล่างเหมือนกัน เข้าสองตัวอีกเข้าบนเข้าล่าง พิเศษเฉพาะกิจเข้าบนเข้าล่างเหมือนกันสูตรเนี้ย พิเศษก็เข้าบนเข้าล่างเลย ไว้พิเศษเข้าบน ส่วน วี ไอ พี เข้าบน แล้วก็ไอ้ปกติเข้าบน วี ไอ พี วี ไอ พี ไม่เข้า วี ไอ พี มาเข้าที่สูตรหนึ่ง ถ้าไม่อยากหว่านแหก็ถ้าเลขออกกำลังกายเน้นที่สูตรหนึ่ง บางทีไม่อยากให้ท่านแบบ ไม่อยากให้ เอฟ ซี อ่ะ สับสนนะให้เน้นที่สูตรหนึ่งอย่างเดียว จะได้ไม่ต้องหว่านแหมากนะคะ อ่าวันที่สิบนี้ไม่รู้จะเข้ากี่หางนะ คิดว่ามาแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะมากี่คู่ นะ เพราะว่าเลขสูตรของ ของแอดเนี่ยเข้าถึงสี่คู่ หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่และสี่คู่ก็มาบ่อยมาก นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ท่านใดที่เข้ามาชมมาเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์นะคะ เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จ นะคะ อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ เอาอันเก่าดูกัน